ขออนุญาต share screen เอ้าทำไม สวัสดีทุกคนค่ะ ได้แล้วเนาะ ได้ยินเนาะ
ได้แล้วครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สมพรเกตผาสุขค่ะ ก็ไม่ไป ทุกครั้ง ค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญไม่เป็นข้าราชการครูค่ะ สอนมา 34 ปีนะ แล้วก็ตอนนี้ ว่าง ว่างค่ะ ก็วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณ upline นะ ที่ทำให้เรา จบภารกิจ งาน โดยที่เราไม่เครียดนะคะ เพราะเรามีธุรกิจแอมเวย์นะคะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ upline ระดับมรกตนะคะ คุณอังกูล คุณโซเชียธัญเจริญนะคะ 888 ให้ upline ด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอ่ะวันนี้นะ ทุกคนที่อยู่ในซูมนะคะที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็คงอยู่ part เดียวกัน ก็คือเราต้องการสำเร็จเนาะโดยที่ตัวเราเองเนี่ยจุดมุ่งหมายใน ชีวิตของเรา ที่เราทำงานรวมทั้งเราเข้าอยู่ในธุรกิจแอมเวย์เนี่ย เราต้องการรายได้ เนาะเราต้องการจบปัญหาเรื่องเงินเนาะแล้วก็เป็นเงินที่ เรามีเงินแล้วก็มีเวลามีความมั่นคงแล้วก็มีอิสรภาพเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดสินใจว่าเราจะต้องทำนะคะแล้วก็นะคะในการทำของเราเนี่ย เราก็จะต้องมีความรู้ มีความเชื่อมีทักษะ นะคะมีความชำนาญในการทำแล้วก็มีทัศนคติเพราะฉะนั้นวันที่เราลงมือทำไปแล้วเนี่ย นะคะเราต้องการประสบความสำเร็จแต่ในระหว่างที่เราจะทำจนไปถึงเนี่ยมันใช้เวลานาน นั้นพอเวลาเราใช้เวลานานเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ตัดสินใจถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายเนี่ย เราก็ไปไม่ถึงปลายทางนะคะเบนจามินแฟรงคลินบอกว่า ไม่มีใครวางแผนที่จะล้มเหลวสักคนเลยแหละ แต่ที่มันล้มเหลวเพราะว่าเราไม่ได้วางแผน นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่วางแผนเนี่ยก็แปลว่าเรากำลังวางแผนล้มเหลวอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาอยู่ใน แอมเวย์ เนี่ยเราต้องการปลายทางที่เราอยากได้เนี่ยเราก็จะต้องวางแผนทำงาน เนาะในการวางแผนทำงานเนี่ยแต่เดิมเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เรียนมาจนเป็นครูมาก็หลายปีนะคะ ไม่มีใครสอนให้เราวางแผนในชีวิต นะคะเขาก็สอนวิชาการสอนวิชาชีพนะคะเราก็เรียนเราก็สอนนักเรียนเราก็สอนแบบนั้นเหมือนกันนะคะแต่เราไม่ได้วางว่าเอ้ยอีก3ปีเราจะยังไงอีก5ปีเราจะยังไงนะคะสอบติดเป็นข้าราชการปุ๊บเราถือว่าเอ้ยเราได้งานแล้วนะจริงๆเราไม่ได้รู้เป้าหมายปลายทางของเราเรารู้แค่ว่าเราอะมีงานทำแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันนะคะในเมื่อเราไม่เคยวางแผน ความสำเร็จมันก็เลยช้าเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เรารู้ตัวแล้วว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จเราก็เลยจะต้องมาวางแผนกันนะคะ ความสำคัญของการวางแผนแล้วก็การตั้งเป้าหมายนะคะการวางแผนเนี่ยแปลว่าเราอะมีเป้าหมายปลายทางและว่าเราเนี่ย จะทำแอมเวย์เนี่ยหรือเราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะเราอยากได้เป้าหมายอะไรในชีวิตเพราะฉะนั้นความสำคัญของการตั้งเป้าหมายของเราก็คือ ถ้าเราตัดสินใจปุ๊บนะคะ เราตั้งเป้าหมายปุ๊บอันนั้นอะแปลว่าเรากำลัง มีจุดที่หนึ่งของการที่เราจะประสบความสำเร็จยกตัวอย่างว่า ทุกคนเลย เราอยากจะไปเที่ยวสมมติว่าเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่ เราบอกว่าสักวันหนึ่งเราจะไปเชียงใหม่ ตกลงเราจะได้ไปไหมคะเชียงใหม่ ไม่ได้ไปเพราะสักวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยวันที่20เนี่ยเราจะไปเชียงใหม่แปลว่าเป้าหมายเราอยู่ที่เชียงใหม่ในวันที่20ใช่ไหมคะ20นี้เราจะไปเชียงใหม่ เราก็จะเริ่มแล้วนะจัดกระเป๋าจะเดินทางแบบไหนจะซื้อตั๋วแบบไหนจะไปยังไงนะคะจะไปพักที่ไหนการวางแผนงานจะเริ่มต้นเมื่อเราตัดสินใจแล้วมีเป้าหมาย ชัดเจนเพราะฉะนั้น ในการที่เราตั้งเป้าหมายปุ๊บแปลว่าความสำเร็จเราอะเริ่มก้าวที่หนึ่งแหละ เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายในธุรกิจเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นความสำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่ตั้งเป้าหมาย นะคะ ก็บอกไม่ได้นะคะสักวันหนึ่งในชีวิตนี้ฉันจะเป็นเพชรตกลงได้เป็นไหม <laughs> ตกลงไม่ได้เป็นสักวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเป้าหมายว่าเราจะเป็นเราจะทำเราจะสำเร็จเนี่ยเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราต้องเอามาวางไว้ แล้วเราก็กำหนดเวลา ที่เราอยากได้ชัดเจนนะคะว่าเราอยากสำเร็จ เมื่อไหร่ นะคะ เราจะสำเร็จเมื่อไหร่นะคะเราอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายเราชัด มีเวลากำกับ เราจะใช้ความพยายามเต็มที่ในการทำแต่ถ้าเรายังไม่มีเป้าหมายชัดเจนสักวันหนึ่งในชีวิตนี้ฉันจะเป็นเพชรนะก็เลยมาประมาณ30ปีแล้ว <laughs> ยังไม่เป็น เพราะสักวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราจะเป็นเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป้าหมายที่ดีเราต้องมีเวลาชัดเจนนะคะ ต้องเป็นตัวเลขได้ยิ่งดี เป้าหมายเนี่ยจะต้องชัดเจนนะคะ1ปีเป็นอะไร2ปีเป็นอะไร3ปีเป็นอะไรหรือนะคะ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราตั้งหลัก ที่ปีไม่ได้ เราตั้งหลักว่าเราอยากได้อะไรอย่างเช่น เราอยากมีรายได้ 100,000นะคะ เพราะว่าในงานอื่นให้เราไม่ได้ หรือเราอยากได้ในเมื่อ แอมเวย์ให้ได้เยอะกว่านั้น เราก็เอาสัก 300,000 เป็นไงนะคะ เราไม่ต้องเอา100,000เดียวหรอก เราก็ตั้งเลย 300,000 ก็ได้ นะคะ เป็นตัวเลขยิ่งดีนะคะ เพราะถ้าเกิดเราตั้งหลักว่าเราจะมีรายได้ 300,000 นะคะ ต่อเดือน ทีนี้เราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องไปทำอะไรนะคะ เป็นเป้าหมายที่ต้องท้าทายนะคะ การตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะต้องท้าทายไม่ง่ายเกินไปนะคะ บอกว่าเฮ้ยเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีรายได้เพิ่มมาสัก 5,000 นะคะ ไปเจอ งานอื่นเขาจ้าง2วันได้ 5,000 เลิกแล้ว เลิกแอมเวย์แล้วนะคะ อันนี้มันง่ายเกินไปไม่ควรตั้ง หรือตั้งแบบ ยากเกินไปนะคะ3ปีจะเป็นมงกุฎทูตไปไม่รอดนะคะ เพราะ มันทำให้เราอะบีบคั้นเกิน แต่จริงๆไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่สำหรับตัวเองเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยมันควรจะถอยมาหน่อยนึง มีกำหนดเวลาแน่นอนนะคะ แล้วก็ ต้องเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำ เป็นความต้องการจริงของเราเนี่ย เราไม่ได้ตามใคร นะคะ มันเป็นของเราเองนะคะ แต่ว่าเราเอาแรงบันดาลใจจากคนอื่นมาตั้งเราได้นะคะ เราอยากสำเร็จเนี่ยเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อเราอยากมีบ้านหลังใหม่อะไรได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะ ก็เป็นตัวอย่าง นะของตัวเองนะคะ เราอยากได้รายได้แบบ passive income นะคะ อย่างน้อยสัก 100,000 บาทต่อเดือน อันนี้คืออย่างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้มากกว่า 100,000 นะคะ แล้วเราก็อยากมีการท่องเที่ยวอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ เราอยากมีสุขภาพดีนะคะ เราอยากมี รูปร่างที่มันพอดีกับส่วนสูงเราอ่ะ ดิฉันต้องหนักประมาณ 47 โลครึ่งนะคะ เพราะน้อยกว่านี้นะก็จะดูผอมไปนะคะ เราอยากดูแลพี่น้องส่งหลานเรียนเงี้ยนะ เราจะต้องให้เขาเดือนละสัก10,000อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องเอามาใส่นะคะ เราอยากมีบ้านใหม่ราคา 10 ล้าน อยากมีรถราคาสัก 1.5 ล้าน มีสภาพไร้กังวลอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป้าหมายเนี้ยถ้ามันออกมาเป็นตัวเลขให้เราเห็นชัดนะคะ ถ้าเราใส่ให้มันเยอะกว่านี้ได้อย่างเช่นบ้าน 10 ล้านจะเป็นบ้านแบบไหน นะคะเอาภาพมาใส่ด้วยยิ่งดีนะคะรถนะคะ BMW สีน้ำเงินรุ่นนะคะ นี้รุ่นนี้เงี้ยนะคะเราก็ใส่ไปเลยอันเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยซึ่งพอเราทำแบบเนี้ยนะคะเราก็นะคะจากที่ผ่านมาเราก็จะได้นะคะที่ฉันใส่รูป รถทำงานเป็นโตโยต้าไว้อย่างเงี้ยนะคะมันก็ผ่านมาคือเราก็ได้ไปบ้างแล้วประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตั้งเนี่ยเราจะต้องตั้งในสิ่งที่เราคิดว่า เอ้ยเราอยากได้มันนะคะ แล้วถ้าเกิดที่เรายังกังวลนะคะ มีหลายทางเลือกบางคนมีหลายทางเลือกจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังนะคะยังรู้ว่าแอมเวย์ดีแต่ไม่ตัดสินใจสักที นะคะก็เอาช่องอันนี้เขาเรียกว่า Matrix of Decision นะคะอันเนี้ยเราก็มาตั้งเลยว่าเราอยากได้รายได้ 200,000 ต่อเดือน 300,000 ต่อเดือนแสนต่อเดือนแล้วแต่นะคะถ้านะคะเราตั้งหลักว่าเฮ้ยเราอยากได้สัก 200,000 300,000 ก็ใส่ไปเลยนะคะมีบ้านราคา10 ล้านอยากเที่ยวต่างประเทศ2 ครั้งต่อปีอยากมีเวลาทำงานแค่วันละ4 ชั่วโมงพอนอกนั้นจะใช้ชีวิตนะคะดูแลลูกดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่นะคะเราก็ใส่มาแต่ว่าประมาณสักนะคะสัก 5-6 ช่องก็พอแล้วถ้ายิ่งเยอะนะคะเราจะตัดสินใจยากนะคะแล้วเรามีช่องทางอะไรบ้างที่เราอะ ทำได้เช่นนะคะทำงานประจำอยู่งานประจำให้ได้ไหม100,000 200,000 300,000ถ้ามันไม่ได้นะคะให้คะแนนเต็ม10 คะแนน ถ้างาน A งานประจำของเราเนี่ยได้ไหม ถ้าได้น้อยก็ได้1 คะแนน2 คะแนนก็ใส่ไปนะคะบ้าน10 ล้านงานเดิมเราได้ไหมเที่ยวต่างประเทศได้ไหมทำงานวันละ4 ชั่วโมงได้ไหมถ้าไม่ได้เลยก็ใส่0ไปเลยนะแต่ถ้ามันได้ก็1 2นะคะธุรกิจอะไรที่เราทำอยู่ บางคนเป็นเจ้าของร้านกาแฟ ใช่ไหมคะก็ลองดูว่าธุรกิจเดิมของเราเนี่ยให้4 ช่อง 5 ช่องที่เราเขียนนะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะเราสามารถไปทำอันนี้ได้ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเราเอง เพราะไม่งั้นเราจะมีหลายทางเลือกและเราก็จะไม่ลงมือนะคะบางคนนะอาจจะเรียนต่อป.โทแล้วเงินเดือนขึ้นอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องสุดท้ายคือ MV นะคะซึ่งนะคะ ในที่นี้นะคะ MV น่ะเต็ม10ทุกอันเลยแล้วเราก็รวมมาเลยใช่ไหมคะอันไหนคะแนนมากสุดทำให้เราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าทำไมเราต้องทำ MV ล่ะเพราะสิ่งที่เราหาอยู่ที่ธุรกิจ MV ธุรกิจอื่น นะคะเราทำเพื่อเลี้ยงชีพเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบ่งเวลานะคะทำให้เราตัดสินใจทำ MV มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะทำให้เราตัดสินใจได้เยอะขึ้นเพราะเรารู้ว่าสุดท้ายปลายทางสิ่งที่เราเลือกอ่ะ มันคือสิ่งที่เราอยากได้ นะคะถ้าเราทำช้านะคะเราทำช้าสิ่งที่เราอยากได้ที่อยู่ซ้ายมือของเราเนี่ยเราก็จะได้ช้า นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบตัดสินใจ นะคะถ้าเป้าหมายชีวิตชัดมันจะไปที่เป้าหมายธุรกิจชัด เป้าหมายธุรกิจความสำเร็จที่เราต้องการงานอื่นมันให้ไม่ได้เราจะต้องจัดเวลามาทำ LV ให้เยอะขึ้นเพื่อให้เราได้ธุรกิจที่เราต้องการนะคะเช่นเราอยากได้อันเนี้ยภายในอีก2ปีนะคะที่เราพูดถึงเนี่ย รายได้เดือนละแสนเนี่ยนะคะเราอยากได้อีก2ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจัดสรรในการทำนะคะเราอยากมีอิสรภาพมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราต้องเป็นมรกตในตัวเองเนี่ยต้องเป็นมรกตก่อนนะคะแล้ว3ปีเราก็เป็นเพชรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งหลักนะคะทุกคนก็ต้องตั้งหลักอันนี้คือ การตั้งเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเป็นนะคะ ตำแหน่งอะไรก็ตามเราต้องเป็น 21% ก่อนนะคะตอนเนี้ยทุกคนนะคะอยู่ในหน้าตักเดียวกันนะคะเรากำลังจะต้องเดินต่อไป เพื่อที่1ปีข้างหน้านะคะเป็นแพลทินัม2ปีเป็นมรกต3ปีเป็นเพชรเนี้ยนี่มันคือโครงการที่ทุกคนสามารถเป็นแบบนี้ได้ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใน3เดือนเนี่ยเราต้องเป็น 21% ให้ได้นะคะคนที่เป็นแล้วนะคะก็เป็นต่อไปเลยนะคะส่วนคนที่ยังไม่เป็นเราก็มาตั้งหลักพร้อมกันว่าเราจะเป็น 21% นะคะภายใน3เดือนเนี่ยนะคะเพราะมันคือแผนที่เราจะต้องทำ นะเป้าหมายเราชัดและ แต่ถ้าเกิดเราไม่วางแผนนะคะมันก็จะเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ได้เป็นวางแผนนะคะมันวางไว้เฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าหมายแล้วเป้าหมายเราเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเดินตามแผนนะคะแล้วที่สำคัญนะคะมีเวลาค่ะ3เดือนเราเป็น 21% นะคะมันจะทันปีบัญชีเราจะได้ไปฉลอง40ปี Mediterranean Cruise พร้อมกัน นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการอะไรก็ตามที่เราอยากจะบอกโครงการปลดหนี้โครงการซื้อบ้านโครงการอะไรก็ได้โครงการของเรานะคะ โครงการสร้าง ชีวิตใหม่อะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ให้เป้าหมายของเราอยู่ที่ Mediterranean Cruise นะคะในปีหน้านะคะเราจะได้มีแรงทำนะคะเรามีเป้าหมายละเราจะได้มีแรงทำนะคะแล้วนะคะเราก็ตั้งหลักไปด้วยกันนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม why เราเคลียร์ เราจะทำไปเพื่ออะไร ทำไมเราต้องวางแผนแล้วทำไมมันต้องเป็น Amway ด้วยนะคะถ้า why เคลียร์นะคะ how มันจะง่ายมากเพราะเรา why ชัดแล้วเราเลือกอย่างอื่นไม่ได้ เพราะอย่างอื่นให้เราไม่ได้ให้ไม่ครบนะคะแล้วให้ไม่พอไม่คุ้มกับการที่นะคะเราจะต้องเสี่ยงชีวิตไปใช่ไหมคะวิกฤตทั้งหลายกำลังจะมาเนี่ย บอกไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราสำเร็จในธุรกิจ Amway เนี่ยนะคะเราพ้นวิกฤตเพราะฉะนั้นเมื่อ why เคลียร์ นะคะ how ก็จะชัดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่ม how ได้นะคะ ในธุรกิจของเรานะคะในกลุ่มของเรา ICA เนี่ย นะเรามี ICA Role Model อยู่แล้วแล้วงานของเราเนี่ยมันเป็น2เรื่องเองนะคะ ก็คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคแล้วก็คือการสร้างเครือข่ายผู้นำเพราะนั้นการสร้างแผนงานของเราก็จะต้องเริ่มขึ้นก็คือเรามีหน้าที่นะคะแอมเวย์เป็นธุรกิจเครือข่ายที่นะคะเป็นเครือข่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทุกคนจะต้องใช้อยู่แล้วนะคะแล้วใช้แล้วเราก็ชอบแล้วเราก็ไปบอกให้คนอื่นใช้ด้วยนะคะแต่การที่เราจะไปบอกให้คนอื่นใช้กับเราเนี่ยเราจะต้องมีความรู้เพราะนั้นเราก็เลยต้องมาเรียนนะคะวันนี้นะคะโปรไบโอติกสำคัญอย่างไรนะคะเราก็จะต้องมีความรู้เพื่อจะไปถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นเปลี่ยนที่ซื้อเหมือนเรานะคะในเมื่อเรารู้ว่ามันสำคัญนะคะเราก็จะไปบอกเล่าให้คนอื่นนะคะซึ่งในแผนในการสร้างนะคะเครือข่ายของเราใช่ไหมคะเราก็แค่เปลี่ยนที่ใช้สินค้าเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าและเราก็ชวนคนอื่นมาเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าเช่นเดียวกับเราใช่ไหมคะเราก็ไปชวนญาติพี่น้องของเรานะคะ ให้เขามาเปลี่ยนที่ซื้อสินค้ากับเรานะคะบ้านละ 2,000 นะคะ20 บ้านตามแผนนี่คือแผนที่เราอะเข้าใจแผนกันอยู่แล้วเราเข้าใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอะไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราจะทำให้แผนเนี้ยมันเดินเมื่อไหร่เราจะให้แผนมัน active เมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเรามีเวลา3 เดือนเราตั้งหลักเลยนะคะแผนเนี้ยเราจะทำด้วยกันก็คือเราใช้สินค้าประทับใจและเราก็ไปชวนคนอื่นใช้กับเราใช่ไหมคะนะคะเราก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภคพอเราสร้างเสร็จเราก็ไปพัฒนาใช่ไหม step ต่อมาก็คือการพัฒนาเครือข่ายผู้นำใช่ไหมคะ จาก การที่เราอะนะคะมีผู้บริโภคกับเราที่เขาประทับใจสินค้าแล้วนะคะเราก็ไปช่วยให้เขาอะมีรายได้เพิ่มนะคะเราก็ไปหานะคะจากผู้นำของเราเนี่ยนะคะ เราก็พัฒนาเครือข่ายผู้นำเรา3 step ก็เป็น 21% แล้วนะคะในเดือนที่3เนี่ยเราก็เป็นแล้วเพราะฉะนั้นแผนเนี่ยบอกเราไว้แล้วว่าเราทำแบบเนี้ยมันเป็น 21% ได้ แต่ที่เรายังไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทำตามแผน เราแค่มีเป้าหมายไว้และเรายังไม่ได้เดินตามแผนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวิธีการมีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโน้ตฮาวเราชัดเราก็ต้องทำตามแผนนะคะลงมือทำตามแผนงานสำคัญอย่างที่บอกนะคะเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภค นะคะหันไปดูรอบๆตัวเรานะคะครอบครัวเรามีกี่คนถามว่าทุกคนต้องใช้สินค้าไหมใช้หมดเลยอันนั้นคือลูกค้าประจำเราเลยนะคะและเราก็มีญาติพี่น้องนะคะ วันก่อนฟังคุณพิบูลดิษฐ์อุดมนะคะ ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเอามาหมดเลยนะคะเขาให้เขียนรายชื่อประมาณ200ถึง300รายชื่อนะคะแล้วเราก็เอารายชื่อเหล่านั้นมาคัดนะคะญาติเราญาติพ่อญาติแม่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยคือเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากับเราหมดเลย นะคะแต่เราไม่ได้หมายความว่าเราไปสปอนเซอร์ทุกคนนะคะเราต้องคัดอันนี้เราต้องปรึกษา upline นะคะแต่ว่าการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคมันไม่ได้ยากนะคะแต่เราต้องมีความรู้นะคะเราก็เริ่มนะคะในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคก็คือ เราเรียนรู้ก่อนนะคะจากนั้นเราก็เปลี่ยน นะคะถ่ายทอดให้คนอื่นนะคะมีความรู้นะคะเราก็คือทำให้เขาเปลี่ยนที่ซื้อด้วยความรู้แต่เดิมเราอาจจะ ขอให้เขาหรือนะคะ สมัครเอาเฮงนะประมาณนี้นะคะแต่เราจะต้องไปเปลี่ยนให้เขาอะใช้สินค้าด้วยความรู้นะคะเขาเข้ามาอยู่กับเราแล้วนะคะ1 ปี 3 เดือนเนี่ยเราไปสาธิตสินค้าไปให้ความรู้นะคะพอเขาเข้าใจนะคะเราก็ นะคะ เริ่มต้นนะคะเริ่มจากเราเนี่ยประทับใจอะไรนะคะแล้วเราก็เอาสินค้าเนี่ยไปคุยกับเขานะคะไปสร้างนะคะความรู้ให้เขานะคะเข้าใจนะคะพอเขาเข้าใจเขาจะรู้แล้วว่าสินค้าแอมเวย์มีคุณสมบัติทั้งหมด5ปอ ประหยัด มากกว่า มีประโยชน์มากกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าปลอดภัยทั้งผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมสุดท้ายรับประกันความพอใจพอเขาเห็นสินค้ามีความประหยัดแล้วก็5ปอเนี่ยนะคะมันจะเป็นกุญแจเปิดใจให้เขารู้สึกว่าสินค้าแอมเวย์น่าใช้เนาะ นะคะน่าใช้ไม่ได้น่าขายกลายเป็นน่าใช้นะคะเราก็เริ่มต้นมันเป็นกุญแจเปิดเข้าบ้านเขาได้แหละนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เริ่มต้นนะคะขายความรู้ให้กับลูกค้า เพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้สินค้านะคะจากกลุ่มที่หนึ่งนะคะที่มันเปิดใจได้ชัดอย่างเช่นสินค้าเรือนร่างสินค้าครัวเรือนทุกบ้านต้องใช้อยู่แล้วหรือบางคนอาจจะไปเข้าด้วยเรื่องของการชั่งน้ำหนักเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะการดูแลนะคะการให้ค่าแรงอวัยวะอย่างเงี้ยนะคะเราก็นะคะ ไปด้วยชุด ดิวซิไลท์ก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นเครื่องสำอางนะคะ ก็ได้นะคะเพราะทุกคนต้องใช้อยู่แล้วหรือจะเป็นสินค้าไฮเทคก็ได้เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะจาก ผู้บริโภคของเรานะคะที่มีอยู่นะคะ 2,000 บาทต่อคนนะคะเราก็เพิ่มขึ้นนะคะแรกๆมันอาจจะเป็น500 PV นะคะเพิ่มสินค้าไป มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะในเมื่อมันเพิ่มขึ้นนะคะมันก็จะเกิดการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่ทำให้เราเนี่ยจริงๆแล้วนะคะในการที่เราออกไปแนะนำหรือไปสาธิตสินค้าเนี่ยเราต้องการทักษะ นะคะเราต้องการทักษะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะติดมาด้วยก็คือมันจะมียอดขายติดมาด้วยนะคะเราต้องการทักษะในการแนะนำนะคะเพราะเราเรียนรู้แล้วเราก็ไปสร้างนะคะเราก็จะมียอดขายติดมาด้วยนะคะมีผู้ซื้อติดมาด้วยเพราะนั้นก็จะเป็นรายได้ขั้นพื้นฐานเราก็มีเครือข่ายผู้บริโภคนะคะเพราะนั้นจริงๆก็คือแผนนั่นเองนะคะงั้นคิดว่าทุกคนทำได้ไม่มีปัญหานะคะถ้าเราอยากทำเร็วนะคะเราอยากทำเร็วนะคะเราก็ทำได้เยอะอาจจะเป็น20 30 40ได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าอย่างน้อยเราต้องมี20นะคะเราต้องตั้งนะคะถ้าเรามีแค่5เมื่อไหร่ก็ไปไม่ถึงค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมี20มี30นะคะมันน้อยเราต้องเพิ่มเราต้องรู้ว่าเรายังอ่อนอันนี้อยู่เรายังไปแนะนำน้อยอยู่สินค้าเราลงไปน้อยอยู่นะคะไม่ได้เพิ่มจำนวนสินค้ากับลูกค้าเราเลยอันนี้คือหน้าที่ที่เราจะต้อง เข้าใจนะคะพอเราสะสมเครือข่ายผู้บริโภคได้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ค้นหาผู้บริโภคของเราคนที่ชอบสินค้า คนที่ชอบสินค้าคนที่ใช้สินค้าคือผู้นำตัวจริงที่จะเข้ามาทำธุรกิจต่อไปเพราะเขาไม่ติดคำว่าสินค้าราคาแพง เขารู้แล้วว่าสินค้าคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะฉะนั้นตัวเขายังชอบคนอื่นก็ชอบด้วยนะคะก็จะเกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถมองตลาดนะคะมองความเป็นไปได้ออกเพราะเขาเองก็ชอบ นะคะสินค้า Amway ผลิตมาเพื่อใช้เพราะฉะนั้นเขาเองชอบใช้เขาก็จะไปชวนคนอื่นใช้ได้ด้วยนะคะเราเรียกว่าการหาผู้นำนะคะซึ่งผู้นำคุณสมบัติแรกของผู้นำก็คือเป็นผู้ใช้สินค้า 100% นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาเข้าใจสินค้าเขาก็จะเข้ามาเป็นผู้นำนะคะเขาเป็นคนที่รักสินค้ามีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็เป็นคนที่มีความฝันดิฉันคิดว่าคนที่อยากมีรายได้เพิ่มเยอะมากเลยเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะคะไปเปิดร้านอย่างอื่นทำไม่ได้แต่ Amway เนี่ยนะคะดูแลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็พัฒนาเครือข่ายผู้นำจากผู้ใช้สินค้าของเรานะคะทำให้เขารู้ก็คือไปพูดแผนเพิ่มไปสาธิตสินค้าเพิ่มนะคะให้เขาเข้าใจว่าแผนการตลาดดีกับชีวิตเขาอย่างไรเขาประทับใจสินค้าแล้วนะคะอะไร สิ่งที่เขาเนี่ยนะคะจะได้อะไรที่ดีขึ้นนะคะจากการเป็นผู้ใช้สินค้าอย่างเดียวเขาจะได้อะไรเพิ่มด้วยนะคะก็ไปทำให้เขารู้เสร็จแล้วก็ชวน upline ไปพบหรือไม่ก็ชวนเขาเข้างาน นะคะหรือไม่ก็ทำ S1 ด้วยตัวเองถ้าเขายังไม่มีเวลามา center นะคะเราก็ต้องเรียนรู้ในการที่เราจะทำ S1 ก็คือนะคะพาแผนพูดศักยภาพสินค้าพวกนี้นะคะเราก็ทำเพิ่มเพื่อให้เขาเนี่ยนะคะเข้าใจนะคะพอเขาเข้าใจนะคะเขาก็ไปสร้างเครือข่ายอันนี้ upline ก็จะอยู่ด้วยนะคะ upline ก็จะต้องไปช่วยในการสร้างเครือข่ายด้วยนะคะทำให้เขารู้พายเขาเห็นนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือฝึกพัฒนาให้เขาเป็น นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพอเขาเริ่มต้นนะก็จะเริ่มต้นทำงานภาคสนามอันนี้ upline ก็จะลงไปด้วยนะคะก็ทำให้เขาอะมีคนเพิ่มขึ้นนะคะในเดือนที่3เนี่ยนะคะ step ที่3เนี่ย นะคะก็จะนำให้เขาเนี่ยสามารถเป็น 21% ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าจากนะคะเมื่อกี้นี้นะคะจากเขาเป็น 20 คนคนเดียวเขาก็จะมีอีก4กลุ่มนะคะซึ่งตามแผนนะยังไม่ได้ลงลึกในเรื่องของแผนแต่จริงๆแล้ว step ของแผนทุกคนเข้าใจอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไปตามแผน3เดือนนะคะมันก็จะเป็น 20% ได้นะคะถ้าเราขยันทุกวันนะคะเราก็จะพบคนที่เขาอะเป็นผู้นำนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนอื่นเราต้องเป็นผู้นำก่อนเราต้องเป็นคนที่ตั้งใจจริงนะคะเราต้องเริ่มต้นที่เรานะคะกลับมาที่เราก่อนนะคะเราเป็นผู้นำจะมีผู้ตามแต่ถ้าเราไม่เป็นผู้นำนะคะเรายังนำใครไม่ได้เราก็จะยังไม่มีใครตามเรามาในเมื่อเราตั้งใจว่าเราอยากจะสำเร็จนะคะแล้วเรามีเวลากำกับแล้วเราอยากได้วิถีชีวิตแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะต้องเริ่มต้นเป็นผู้นำ5ดาวใช้สินค้าเพื่อให้เกิดความเชื่อนะคะทำงานพื้นฐานแบบด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ 3S 1M แล้วก็มีพันธสัญญาเริ่มต้นแล้วไม่ล้มเลิกนะคะสัญญาแล้วก็สัญญาเลยนะคะเป็นสัญญาใจกันว่าเราจะสำเร็จนะคะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะมีอัธยาศัยดีนะคะแล้วก็นะคะสามารถจัดประชุมจัดเฮาเองได้นะคะอันนี้คือผู้นำ5ดาวที่เรานะคะเป็นผู้นำแล้วแล้วก็เราต้องขยันแบบ นะคะกับเนื้องานที่ ทำให้เราสำเร็จนะคะก็คือ ขยันทำงาน 3S 1M นั่นเองนะคะขยันแบบมีความรักก็คือรักที่กระบวนการทำให้เขารู้นะคะพาให้เขาเห็นให้เขาเชื่อแล้วก็ไปฝึกให้เขาทำแล้วก็ดูแลเขานะคะแล้วก็ขยันแบบมีโฟกัส ขยันแบบมีพัฒนาการแล้วก็ขยันในเนื้องานที่มันทำให้เราอะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ upline นะคะก็เอามาขอยืมมาจาก upline นะคะจริงๆแล้วนะคะถ้าเรามีแบบนี้เป็นรายเราต้องการสำเร็จรายเดือนใช่ไหมคะเราต้องมีความสำเร็จรายสัปดาห์ เราต้องตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าเราอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราจะมี M เราจะไปสปอนเซอร์ M กี่คนนะคะถ้าเราอยากสำเร็จภายใน3เดือนเราจะต้องสปอนเซอร์ M อย่างน้อยสัก5คน ABO สัก2 ABO อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องตั้งเป้าหมายเพื่อให้เราได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราคุยแค่3คนพอแล้วไม่ใช่อย่างนี้นะคะแปลว่าเราคุยได้เยอะนะคะแต่เป้าหมายเราก็คือเราอยากได้สัก 5M 2 ABO ถ้าเกิดเราเป็นแบบเนี้ยนะคะ เราอาทิตย์แรก มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะคะมันอาจจะยังมีข้อแม้นะคะไม่รู้จะพูดแผนยังไงแต่พอเราไปทำเสร็จแล้วพอมันไม่ได้ดั่งใจ ต้องกลับมาปรึกษา upline นะคะว่าตรงเนี้ยเราทำแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนี้นะคะในอาทิตย์แรกเป็นอาทิตย์ที่ เราตั้งหลักและเราก็ปรึกษา upline นะคะ ทั้งงานสร้างและงานพัฒนาและงานรักษาเราก็จะต้อง S1 ก็คือ แนะนำ สินค้า S2 ก็คือนะคะสปอนเซอร์ S3 ก็คือดูแลนะคะเป็น service หรือเป็น support ให้กับM และ ABO ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรามีเป้าหมายนะคะเป็นรายสัปดาห์ความสำเร็จเราก็จะเป็นรายสัปดาห์นะคะแล้วมันก็จะส่งผลรายเดือนนะคะแล้วมันก็จะส่งผลรายปี แต่ถ้าเราไม่ทำการบ้านแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปอยู่ใน แอมเวย์ ระยะ 4 ก็คือเราทำเป็นแต่มันไม่สำเร็จอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เราตั้งหลักนะคะโฟกัสการทำงานของเราเองเพราะเป้าหมายของเรานะคะเรามีเวลาอีก ประมาณเนาะ เดือนนี้พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเรามีเวลาอีก4เดือน เพื่อที่เราจะไป 21% แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีบัญชีในเดือนกันยาเพราะฉะนั้นเมดิเตอร์เรเนียนนะคะรอเราอยู่แล้วเราก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาร่วมกันนะคะก็นะคะในวันนี้นะคะชวนเราไปเมดิเตอร์เรเนียนพร้อมกันสร้างความสำเร็จด้วยกันนะคะตั้งเป้าหมายแล้วก็วางแผนงานทำตามแผนเราจะประสบความสำเร็จตามแผนนะคะก็ แชร์ ข้อมูลไว้เท่านี้ค่ะคืนเวลาให้ MC ค่ะ